นิรันดร์ประวิทย์วิทยานะครับ ดูความหนานะครับ นี่คือนี่คือคอร์สเดียวนะ นี่คือแค่สองเล่มนะครับ นี่คือแถมให้ไปเลยนะครับผมนะ แถมแบบอันนี้คือ เขียนดีมากเป็นหนังสือที่แบบว่าละเอียดสุดนะครับ ใครอยากเข้าใจเรื่อง โอ โอ พี นะครับ อ่านเล่มนี้เลยนะครับนะแล้วก็อันนี้นะครับ อันนี้คือหมดแล้วหมดเลยนะครับ มีแค่ช่วงนี้นะครับ ผมมีอยู่ไม่กี่เล่มนะครับ แถมหมดแล้วหมดเลยนะครับ แถมสมุดหนึ่งอันนะครับ แถมกระเป๋านะครับ กระเป๋าใส่ดินสออันเล็กนะครับ แล้วก็กระเป๋านะครับสะพายนะครับผมนะ เอ่ออันนี้คือสำหรับคอร์สนะครับ คอร์ส web programming นะครับ คอร์สอื่นก็มีแถมเหมือนกันนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่เยอะเท่านี้นะครับนะมีกระเป๋าผ้านะครับ รักโลกนะฮะแล้วก็มีชีตต่างๆนะครับผมนะครับ มีชีตเติมคำนะครับ มีแบบทดสอบกลางภาคนะครับ นี่เราเรียนจริงจังมากนะครับ มีโจทย์คณิตศาสตร์นะครับ นู่นนี่นั่นนะครับนะแล้วก็มีเรื่อง เอ็ม เอส จี Pack อะไรเนี่ยนะครับ การลงโปรแกรมนะครับ นี่คือข้อสอบ final นะครับนะมีการลงโปรแกรม XAMPP การเรื่องความรู้เพิ่มเติมนะครับ เรื่อง Xcode นะฮะนะครับ นะยังไม่หมดอีกนะครับโหนี่คุ้มจริงๆนะครับ มีจดหมายวิธีการถามคำถามนะครับ แล้วก็แถมหนังสือนะครับผม web programming ด้วยภาษา พี เอช พี หนึ่งอันอีกนะครับ ยังไม่หมดอีกนะครับนะฮะนี่คือเป็นคอร์สที่คุ้มมากนะครับนะมีเอ่อ หนังสือ web programming ของเรา อันนี้คือเป็นเหมือนกับรวมโค้ดเฉยๆนะครับทำให้แบบว่าเวลาเขียนโปรแกรมเนาะมันจะไม่งงนะครับนะอันนี้คือไว้สำหรับเดินเดินเดินทางนะครับ นั่งรถนั่งเรือนั่งเครื่องบินครับ ก็ใส่ดูได้นะครับ อันนี้ก็คือหนังสือ Database นะครับ นี่จะมีเรื่องของ Database Design อี อาร์ Diagram คำสั่ง Normalization นู่นนี่นั่นเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับนะทั้งหมดนี้คือเรียนประมาณร้อยกว่าชั่วโมงนะครับผมนะสำหรับคอร์ส web programming นะครับผมนะ web programming คือสามารถเลือก part แรกนะครับผมเป็น C Sharp ได้นะครับนะก็คือคอร์สเรียนเราคุ้มสุดๆนะฮะนะคุ้มกว่านี้ไม่มีไม่มีแล้วนักเรียนดูความหนาของหนังสือ นะอันนี้คือดูความหนาของหนังสือที่เราแจกนะฮะ นะดูความหนาของหนังสือที่เราแจกนะครับ เรียนกันจนแบบว่าคือเขียนไม่เป็นไม่รู้จะไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว นี่คือแจกเยอะขนาดนี้แล้วราคาคอร์สคือไม่แพงเลยนะครับนะแล้วก็สำหรับนักเรียนเก่านะครับนะฮะสำหรับนักเรียนเก่ามีส่วนลดอีกนะครับ แล้วก็มีของแถมเพิ่มอีกนะฮะดูความหนาได้นะครับ แค่เล่มนี้เล่มเดียวนะครับผมนี่คือสุดยอดของความเป็นหนังสือ C Sharp ของเรานะครับ อัดแน่นด้วยโจทย์นะครับนะครับ แล้วก็มีนู่นนี่นะโอ้ยเยอะนะครับนะเรียนเถอะนะฮะเรียนเถอะอยากสอนนะครับนะฮะช่วงนี้โควิด นักเรียนเรียนน้อยนะครับเอ่อ service ตอบคำถามนะครับ แล้วก็ทุกอย่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่านักเรียนเอ่อค่อนข้างบางเบานะครับ แล้วก็ของแถมตึมนะฮะนะ โรงเรียนเราคือแบบสุดยอดนะครับ ดาราเรียนเยอะมากนะครับผมนะนี่นักเรียนรู้จักอันนี้ไหมที่แบบว่า สวยๆอ่ะนะครับนะ อ่าดาราเรียนโรงเรียนเราเยอะมากนะครับผมนะนะแต่ส่วนมากคือทำไมครับนะฮะเออ <laughs> ไม่อยากจะพูดเลยนะครับนะเอ่อส่วนมากนะครับผมก็ นะครับถ้าเกิดว่างงสงสัยเนี่ยก็คือสามารถสอบถามได้นะครับโรงเรียนเราช่วงนี้ดารามาเรียนเยอะมากนะครับก็โดยเฉพาะดาราผู้ชายนะครับทำให้นะครับนักเรียนเรานี่บางคนนี่อาจจะแบบว่ามีสาวแตกนิดนึงนะครับบางคนเก๊กแมนอยู่นะครับนะเอ่อเจอหล่อๆเข้าไปนะครับอาจจะมีเอ่อหัวใจกระชุ่มกระชวยได้นะครับผมนะสำหรับช่วงนี้นะครับนะดาราเรียนนะครับคนมาจากโอ้โหทั่วทุกมุมโลกนะครับนักเรียนเรามานะครับมีทั้งจากอเมริกานะครับจากอังกฤษจากญี่ปุ่นนะครับจากจีนนะครับจากลาวจากพม่าจากกัมพูชาจากเวียดนามนะครับนะจากอินเดียนะครับผมนะมาเรียนโรงเรียนเราเยอะมากนะครับให้ความไว้วางใจให้กับผมสอนเขียนโปรแกรมนะครับผมก็จะทำให้ทุกคนนะครับไม่ผิดหวังนะครับนะครับแค่หนังสือก็คือสุดยอดแล้วนะครับผมนะฮะแล้วก็ขอคอร์สของเราเนี่ยยังมีอีกโปรแกรมตรวจการบ้านนู่นนั่นนั่นอีกนะฮะนะครับก็คือเรียกว่าคุ้มสุดๆเลยนะครับใครที่กำลังหาที่เรียนเขียนโปรแกรมอยู่นะฮะนะกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะเรียนที่ไหนดีนะครับมาทดลองเรียนที่ Expert Programming Tutor ก่อนได้นะครับนะทุกอย่างเราสอนแบบโดยละเอียดนะครับเราพูดความจริงนะไม่มีแบบว่าขายฝันว่าเนี่ยเรียนง่ายๆจบแล้วทำงานเงินเดือน ห้าหมื่น ชัวร์ไม่ต้องคิดอะไรเยอะไม่ใช่นะครับเขียนโปรแกรมนี่คิดเยอะนะครับนะถือว่าเป็นหนึ่งในอาชีพที่นะครับใช้สมองนะครับแล้วก็ใช้ระดับสติปัญญาค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งนะฮะเราต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ความรอบคอบนะฮะแล้วก็รวมถึงอะไรนะฮะความค่อยเป็นค่อยไปการสะสมนะฮะมันเป็นเรื่องของการสะสมทักษะแบบนี้ด้วยนะครับผมก็สำหรับช่วงนี้นะครับผมใครที่ว่างอยู่นะครับแล้วก็อยากเรียนนะครับแล้วก็สามารถมาเรียนได้ที่ อี พี ที ของเรานะครับนะที่เข้ามาเรียนได้ที่อาคารเราที่ราชเทวีเนี่ยนะครับก็พิเศษสุดอีกนะครับมีลดราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยแล้วราคาของเราเนี่ยมันไม่ใช่ว่าตั้งแพงเวอร์ๆแล้วก็ลดนะราคาของเราเนี่ยนะครับนะราคาของเราเนี่ยไม่แพงอยู่แล้วแล้วก็ลดราคามา สามสิบเปอร์เซ็นต์ อีกนะครับสำหรับคนที่นะครับนะสำหรับคนที่ว่างนะฮะแล้วก็สามารถมาเรียนได้นะครับที่อาคารของเราที่ราชเทวีลดอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะคอร์สของเรามีทั้งคอร์สออนไลน์แล้วก็คอร์สแบบมาเรียนที่อาคารของเราที่ราชเทวีนะครับมีอยู่ตอนนี้มีอยู่ห้าสิบกว่าคอร์สนะครับผมออนไลน์ก็มี C C plus Java C Sharp วี บี คือมาเถอะนะมันต้องมีสักคอร์สที่ตรงกับความต้องการนักเรียนนะครับผม วี บี ก็คือสอนละเอียดสุดอะไรสุดนะฮะ C Sharp เนี่ยมี C Sharp แบบยาวนะครับนะ C Sharp ซี เอส หนึ่งศูนย์สองนะครับยาวประมาณเจ็ดสิบสองชั่วโมงนะ C Sharp แบบสั้นนะครับก็คือเอ่อ ซี เอส เจ็ดศูนย์หนึ่งนะครับยาวประมาณสามสิบชั่วโมงนะครับเอ่อประมาณยี่สิบห้าชั่วโมงนะครับก็สอนเยอะเหมือนกันนะครับผมนะนะ วี บี ก็มีคอร์สยาวเจ็ดสิบกว่าชั่วโมงคอร์สสั้นยี่สิบกว่าชั่วโมงก็มีหมดนะครับคอร์สเว็บร้อยกว่าชั่วโมงนะครับแต่ละคอร์สราคาไม่แพงเลยนะครับแล้วก็การเรียนของเรานะครับผมนะ ใครไปเร็วไปก่อนได้นะครับ ใครมาใครไปช้านะครับ ไม่ต้องรอเพื่อนไม่ต้องเบื่อนะครับนะบางคนเนี่ยนะครับ บอกว่าเอ๊ะงงมากเลยนะครับ สามารถหยุดนะครับ แล้วก็ย้อนเรียนจุดที่ตัวเองเรางงได้นะครับ บางคนบอกว่าไปเร็วสามารถเรียนด้วยความเร็ว หนึ่งจุดห้า ได้นะครับผมนะ แล้วก็การเขียนโปรแกรมมันเป็นการลงมือทำเนาะ มีโจทย์ให้ทำเยอะมากนะครับผมนะคำว่าเยอะมากของเราเนี่ยนะครับ ข้อ choice ประมาณพันกว่าข้อนะครับ แล้วก็ข้อเขียนโค้ดประมาณ สองร้อยห้าสิบ ข้อ แล้วก็กำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับทำหมดนะครับ ก็คือเหมือนกับเรียนในมหาลัยนะครับ ปีหนึ่งปีสองเลยนะครับ เราเป็นหลักสูตรนะครับ เทียบเท่ากับมหาลัยนะครับนะไม่ใช่แบบว่าไก่กาลาเล่นะครับ เราค่อนข้างจริงจังนิดนึงนะครับสำหรับคืนนี้ก็ขอให้นักเรียนทุกคนนะครับ นอนหลับฝันดีรักษาสุขภาพนะครับ แล้วก็สำหรับเด็กๆนะครับ อย่าลืมแปรงฟันก่อนนอนนะครับผม สวัสดีครับ